รันต่อนะครับ ทีนี้พอรันเสร็จปุ๊บเขาก็ได้นี่มาครับ ได้ พลังงาน ความร้อนรายปีออกมานะครับ เนาะ ก็ อันนี้ไม่แน่ใจว่าความหมายของคำว่า thermal energy ของเขาเนี่ย หมายถึงพลังงานที่ใช้ของอาคารหรือว่า เป็น โหลดแต่เป็น cooling load ของอาคารนะเดี๋ยวอ่านต่อไปก่อนนะ ก็เนี่ยครับ พลังงานที่ใช้รายปีเนี่ยนะก็ถูกดึงออกมานะ was extracted นะครับ จาก โมเดลเหล่านี้นะครับ ทีนี้ การคำนวณนะครับ มีการคำนวณแยกเนาะมีการคำนวณแยกนะครับโดยการคำนวณ บนผลลัพธ์ที่ได้ออกมานี่แหละนะครับ มีการคำนวณแยกนะครับโดยการคำนวณนี้เป็นการคำนวณบนผลลัพธ์ ของการศึกษาที่ได้ ตีพิมพ์ออกมาก่อนหน้านี้นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการใช้พลังงานนะครับ ของ ฟิลเตอร์ประเภทเส้นใยนะครับ ซึ่งเอามาใช้ในการเรียกว่าประมาณการ การใช้พลังงานนะครับแล้วก็การปล่อยคาร์บอน ของ เนี่ยครับระบบกรอง ของแอร์เนี่ยนะครับซึ่งเป็นระบบเส้นใย อ๋อแปลว่าเขาคงไอ้นี่ครับเขาคง อะไรนะเขาคง มีบางงานวิจัยที่เขาวิจัยว่า พอเราใช้เนี่ยครับการกรองแบบเส้นใยพวกนี้ มาช่วยเนี่ยมันมีผลกระทบต่อการใช้พลังงานของแอร์มากน้อยแค่ไหน แล้วก็พอเราวิเคราะห์ผลกระทบพลังงานเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็วิเคราะห์ผลกระทบเรื่องการปล่อยคาร์บอนออกมาได้อะไรแบบนี้เนาะ เห็นนะ แล้วก็ ตารางที่1นะครับ ก็สรุป อาคารต้นแบบครับที่ ใช้ใน การทำแบบจำลองในงานนี้นะครับ ตารางที่1ก็คืออันนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาลองแกะรายละเอียด ในตารางที่1นี้ด้วยกันนะครับ แล้วก็พอได้ข้อมูลจากตารางนี้ปุ๊บเดี๋ยวเราลองไปอ่านดูว่า เนี่ยครับ ผลลัพธ์ที่เขาได้มาเนี่ยเขา อภิปรายผลยังไงนะครับ